สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เตรียมตัวของไปเยอรมันค่ะ ของกินค่ะ จริงๆ ที่เห็นอยู่นี่ค่ะ อยู่เยอรมันมีหมดนะคะ มีขายหมด อยู่ร้านขายของเอเชียค่ะ อยู่ร้านไทยนะคะ มะละกอลูกกำลังพอเหมาะ อยู่นี่บ้านเฮาหน่วยละ 10 กว่าบาท หน่วยละ 10 กว่าบาท 20 บาท เอา อันอยู่เยอรมัน หน่วยนี่ 4 ยูโร 4 4 16 ประมาณ 160 ประมาณ 160 หน่วยใหญ่ขึ้นมาอีก จะเป็น 6-7 ยูโรพุ้นละ ถ้าเกิดว่าหายาก หน้าใด ตอนไหนหายาก เนี่ย หน่วยละ 200 กว่าบาท เอาไปสองก็พอค่ะ สองก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวจะกินบ่ทัน มันจะเต็มตู้เพิ่น <laughs> แล้วก็ข่าตะไคร้ที่เอาไปก็คือเอาไปแค่พอกินช่วงแรกๆ ที่เฮาไปอยู่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเบิดแล้วเฮาก็ไปเอาที่ร้านเอเชียเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าด้วยความจำกัดของกระเป๋า 30 กิโลค่ะ ไปโอมานแอร์ค่ะ โอมานแอร์ ก็ผักนะคะ ผักไทยๆ ก็จะหายากแน่ที่เฮาจะเอาไป ก็จะมีสะเดาค่ะ นี่ สะเดากำละ 15 บาท พี่น้องเอ้ย กำหนึ่ง 15 บาท บ่ได้ลวกไปนะ ไปสดๆ จังซี้ บ่ฮู้คือกันว่าไปถึงพุ้นจะเป็นจังได๋ เอาอยู่ในความมืด <laughs> แล้วก็สติงกี้บีนเพิ่นว่า อันนี้เป็นสะตอ สะตอ อยู่พุ้นเขาก็แกะเป็นเม็ดๆ ขายนะคะ นี่เขาแกะให้เบิ่งว่าบ่มีหนอน เพราะว่าเคยเอาไปแล้วมีหนอน เอาหนอนไปเยอรมัน <laughs> ก็ส้มโอ ผู้บ่าวเพิ่นก็ชอบส้มโอ เฮาก็เอาไป เพิ่นชอบส้มโอ อยู่เยอรมันก็มีนะคะ อยู่ร้านไอรีมี ก็บ่แพงอะค่ะ แต่บ่แซ่บนะคะ ของเฮาแซ่บกว่า เพิ่นบอกว่าส้มโออยู่ประเทศไทยมันจะหวาน จะฉ่ำกว่า นะ มีอะไรอีก มีแพชชั่นฟรุต หรือบักกะทกรก หรือเสาวรสค่ะ แพ็คหนึ่ง เอาไป เพิ่นชอบ เฮ็ดน้ำให้เพิ่นกิน แล้วมีเนี่ยค่ะ บักพริก พริกผง 20 บาท เป็น 20 บาท พริกผง คือทุกอย่างมีหมดนะคะ อยู่เยอรมัน แต่ว่าเฮาก็เอาไปกินช่วงแรกๆ ค่ะ ไปแรกๆ ที่ไปมันจะได้สะดวก จะได้บ่ได้ไปต้องออกไปบ้านไปซื้อ เพราะว่ามันหนาว ช่วงนี้หนาวนะคะ ไปถึงพุ้น เดี๋ยวก็จะมี อากาศหนาวหลายโพดก็จะขี้คร้านออกไปซื้อของ จั่งซี้ค่ะ ไปแรกๆ เฮาก็ประหยัดได้หลาย กระเทียม ข้าวคั่ว กุ้งแห้ง ได้แล้วนี่ค่ะ รอดแล้ว <laughs> เครื่องลาบ เครื่องลาบ เครื่องส้มตำ กุ้งแห้ง โอ้โห กลิ่นไม่ธรรมดาค่ะ มันบ่ได้แห้งหลายปานใด บ่ได้แห้งหลายปานใดเนี่ย ต้องไปเข้าเตาอบจักหน่อยหนึ่งค่ะ อยู่พุ่น อย่างอื่นก็จะมีอย่างนี้ค่ะ เป็นพริกไทย พริกไทยเม็ด พริกไทยเม็ด กระชาย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ ค่ะ มีปลาร้านำ ปลาร้าสำเร็จรูป ปลาร้าสับ น้ำปลา อันข้อยไปเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะ น้ำปลาตราเป๋าฮื้อนะ ตราหอยเป๋าฮื้อ ตราหอยเป๋าฮื้อ โรงงานอยู่ระยอง ข้อยจะมาชิมเบิ่ง มากินเบิ่งค่ะ ลองเบิ่ง ผู้บ่าวเพิ่นก็อยากกินว่าน้ำปลาที่ยี่ห้อแซ่บๆ ของไทยอะ มันรสชาติมันแตกต่างจากที่เฮากินปานใดนะ เพิ่นก็อยากฮู้ค่ะ ข้อยก็เลยเอาลองแบบยี่ห้อคิดว่าดี <laughs> ที่ว่ามีเกลือหน่อยค่ะ มีเกลือผสมหน่อย เค็มน้อย จะมีเครื่องแกงไตปลาไปสองถุงค่ะ เพื่อได้เฮ็ดเนาะ เครื่องแกงไตปลา อันนี้มีเครื่องแกงส้มนะคะ ต่อไป เบิ่งวันหมดอายุนะคะ หมดอายุกะ อันนี้ ผงสะเต๊ะ ผู้บ่าวชอบสะเต๊ะ ผู้บ่าวก็ชอบอันนี้นำ ปูผัดผงกะหรี่ แหนม <laughs> ผงทำแหนม อันนี้เดี๋ยวเฮาเอาไปเฮ็ดเองค่ะ เอาไปถนอมอาหาร เผื่อเฮาขี้คร้านออกจากบ้าน เฮาก็เอาหมูมาหมักเป็นแหนมไว้ เอาพอส้มๆ น้อยๆ แล้วเอามาทอด คือจะแซ่บ ผงแหนมสอง เอาไปฝากพี่แดงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดทำไส้อั่ว ในนี้จะมีเฮ็ดได้ห้าชิ้นค่ะ คือตามรูปนี่ค่ะ จะเป็นไส้ที่เขาเอามาจาก เขาเอาไส้เฮ็ดมาจากคอลลาเจน มีไส้คอลลาเจนในซอง จากธรรมชาติค่ะ คอลลาเจนจากเนื้อหมู คอลลาเจนจากหมู จากหนังหมู เขาเอาหนังหมูมาเฮ็ดเป็นยืดๆ นะ แล้วก็ เดี๋ยว ไรซ์เบอร์รี่ข้าวเหนียวดำค่ะ ข้าวเหนียวดำเอาไปสองห่อ จริงๆ มีนะคะ อยู่เยอรมันมีเบิดซุอย่าง แต่เฮาก็เอาไป เพราะว่าช่วงแรกๆ เฮาจะได้ประหยัด ในกระเป๋าเฮาก็เสื้อผ้าก็บ่หลายค่ะ เพราะว่าบ้านเขาหนาว เฮาก็จะเอาเสื้อผ้าที่มันเป็นหนาวๆ ไปใส่ แต่ว่าส่วนใหญ่ข้อยจะเอาเสื้อผ้าหนาวๆ ไว้อยู่พู้นค่ะ บ่ได้เอากลับไทย ฉะนั้นเสื้อผ้าบ่ได้ขนไปหลาย กระเป๋าเบา นี่ผัดไทย เอาไปตั้งหกแพ็ค เพื่อไปฝากเพื่อนๆ นำค่ะ เพื่อนๆ ที่เขาอยากกินผัดไทย อันนี้ดีนะคะ แพ็คหนึ่ง 47 บาท ซื้ออยู่เซ็นทรัลนี่ค่ะ 47 บาท มีเครื่องให้ข้างในอะค่ะ มีเครื่องให้ แค่เฮาใส่เส้นใส่เครื่อง แล้วก็ใส่โปรตีนที่เฮาต้องการ พวกหมู ไก่ หรือกุ้ง แล้วแต่เฮาค่ะ เอาไปตั้งหกแพ็ค นี่เรียบร้อย มีเท่านี้ค่ะ ที่เหลือกะ ถ้าเป็นพริกสดเนี่ย ผู้บ่าวเขาแช่ตู้ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พริกสดพากันปลูกตั้งแต่เมื่อต้นปี ตอนนี้ก็ได้กินแล้วค่ะ บักนาวนี่ก็ถูกนะคะ ช่วงนี้ บักนาวอยู่เมืองไทย ถุงนี้ 20 บาทนี่ได้ตั้ง 10 กว่าหน่วยค่ะ 20 บาท นี่ค่ะ ประหยัดไปได้อีกหลายมื้อค่ะ 20 บาท หิ้วได้เฮาก็หิ้วไปค่ะ เบิดแล้วเฮาก็ซื้อเอาใหม่อยู่เยอรมัน นี่ค่ะ วิธีการแพ็คคืออันนี้ทุกครั้งอะค่ะ ที่ข้อยไปข้อยจะแพ็คของที่เป็นแบบจั่งซี้ค่ะ เป็นผักเป็นหยังซี้ ป้องกันการเบียดการกระแทกอะ ข้อยก็จะเอาใส่แบบนี้ไปนะคะ เป็นพวกที่แตกหักง่ายๆค่ะ พวกป้องกันการบี้แบนจั่งซี้ค่ะ ข้อยจะเอาใส่นี่ไป แล้วก็กล้วยพวกหยังนี่ค่ะ ข้อยก็จะเอาใส่นี่ ใส่ลังไป ลังนี่ก็ใส่ได้หลายอยู่เนาะ แล้วก็ใส่กระเป๋าเดินทางไปอีกครั้งหนึ่ง <sighs> เตรียมตัวแพ็คกระเป๋าแล้วค่ะ <laughs> เรียบร้อย โอเค ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็พ้อกันใหม่อยู่เยอรมันค่ะ โชคดีค่ะ